พ่อเรียกหาเนาะเขาโทรมาหาเหรอพ่อว่ายังไง
เขาโทรมาเล่นกับแม่กายเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเลขงวดที่พ่อโสจับให้ที่ว่า894นะ
ครับ
เขาถูกเยอะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยว่าอย่างนี้อยู่อำเภออะไรนะ อำเภอ ศรีเชียงใหม่หรืออะไร
โอ้เขาถูก
ศรีเชียงใหม่ไอ้สังคมเนี่ย
เขาถูกหลายไหมพ่อ
เขาบอกว่าเขาถูกเขาได้12 ล้าน
12 ล้าน
เขาบอกว่าถูกสองใบ
โอ้
ถูกสองใบเขาว่าเขามีคนบอกว่าถูกสองใบเขา มาจ้างช่างอะไรที่แฟนเขาเป็นช่างไปทำบ้านให้
ครับ
เขาไปซื้อที่ด้วยทำบ้านใหม่ด้วยเขาบอกงี้
จนได้ซื้อที่จนได้ทำบ้านเลยเหรอพ่อ
นี่แหละ เพิ่งจะรู้เมื่อคืนเนี่ยเขาเล่าสู่ฟังเขาเล่า
โอ้
ให้พ่อโสฟังเขาบอกว่า เขาเห็นแม่กายแต่เขาจำหน้าได้
ครับ
คนบ้านเดียวกับเขา
โอ้
มาเอาได้แฟนอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่
โอ้ครับ
เขามาอยู่ เนี่ยเขาอยู่หนองคายอ่ะ
ครับ
หนองคายหรืออุดรเนี่ยศรีเชียงอำเภอศรีเชียงใหม่ เขามาอยู่หลายปีแล้วเขามาอยู่บ้าน แฟนเขา
คือเขาโทรมาบอกพ่อเมื่อคืน
เขามาโทรมาเล่าสู่ฟังเมื่อคืนนี่แหละแม่กาย เขาก็อยู่ด้วย
ครับ
แม่เขามาโทรคุยกับแม่กายเขาเลยบอกว่า โอ้ยเลขเจ้าไอ้งวดไอ้894เขาถูกเยอะอำเภอศรีเชียงใหม่ถูกเยอะด้วยเขาบอก เขาได้สร้างบ้านสร้างอะไรเขาถูกเท่าไหร่ ได้เขาได้รางวัลที่12 ล้านเขาได้สองใบหรืออะไรเนี่ย
โอ้เขาโทรมา
เขาโทรมา
งวดอะไรนะ897อะไรนั่นใช่ไหม
894
894
894ที่แม่บอกไป994ไงที่มันไปออกหวยลาว994พ่อก็เลยลดแต้มลงให้
อืม
ลดแต้มลงก็เลยเขียนลงแบบ894แล้วก็94ไง
ก็เลยถูกสามตัวเลยแต่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
พ่อ ครับพ่อก็ถูกงวดนั้นนะ
เอาบางคนเขาคอมเมนต์มาเขาถามมาว่า งวด227เนี่ยแม่กายให้ตอนไหนเขาไม่เห็น
แม่กายให้วันที่2ที่โอปอมาวันนั้นตอนเช้าแล้วก็ออกจากนี้แล้วก็
พ่อ
ไปทำบุญที่บ้านม่วงไงบุญอะไรบุญพ่อเวทหรืออะไรนะ
โอ้
แม่กายแล้วก็แม่กายไปวูบอยู่บ้านม่วงไง
ครับ อ๋อแต่ท่านให้อยู่227พ่อก็เห็นอยู่เนาะ
เพราะว่าพ่อเห็นคลิปอยู่
โอ้ครับผม
แม่กายเปิดให้ดูแม่กายเปิดว่านี่ไงไอโอปอนั่นไอเขาลงมามันมีหวย227อ่ะ
อ๋อครับ
มันมีหวย227นี่ ก็ได้ดูกับเขานะ
ครับ
ไอ้เขาโซกระดาษขึ้นมาใช่ไหมกระดาษที่โอปอเขียนให้มันเป็นปากกาแดงน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อื
แต่พ่อโสก็ได้ดูครั้งเดียว
ม แล้ว
เมื่อกี้มันลบไป
แล้ว FC เขาถูกกันไหมพ่อตัวนี้
เขาก็ถูกนะเขาบอกว่าเขาถูก ไปตาม
227 เนี่ยนะ
เขาถูกคนที่เขาดูโอปอตลอด
ครับ แต่ผมไม่เห็นนะผม <laughs> หรือว่าลงหลายคลิปไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้แต่เห็นลงมาเห็นแม่กายถือกระดาษไอ้มันเป็นปากกาเมจิกสีแดง
เออ ครับ
มีก็มี227นั่นแหละ
โอ้ ทีนี้ลูกจะขอสอบถามนะคุณพ่อเนาะ
แต่โอปอไม่รู้ว่าโอปอไปลงตอนไหนก็ไม่รู้แต่มี
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> มันหลายอัน
เพราะมันหลายคลิป
มันหลายคลิป
มันก็มีทุกวันเนาะ
ใช่ทำทุกวัน
นั่นแหละไม่รู้คลิปไหนแต่
ครับ ใช่
พ่อวันนั้นแกเอาให้ดูไง
อืม
แกรูดแกก็ดู
คลิปก่อนเราปล่อยเลขตารางไปเนาะพ่อเนาะของพ่อเข้า58อยู่นะ
ใช่เลขตาราง เลขตารางปล่อยไปงวดก่อนเนี่ยมันมี7แล้วก็มี2แล้วก็มี8มี5นะ
ครับ
นั่น
อืม
มันก็เข้าแล้วก็มาหวยไอ้มาหวยอะไรล่ะหวยขันน้ำมนต์มันก็มามี0มี8มี0มี9มี8แล้วก็มี4มี7มี 5แต่ตำแหน่งก็บอกอยู่ว่าอย่ามาฟังพ่อโสพูดฟัง
ครับ
เยอะเพราะว่า ดูโอปอมั่งเพราะว่าหวยเนี่ยเขียนลงไปเนี่ยตำแหน่งหวยเนี่ยตำแหน่งเลขเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน
ครับ
นะ
อืมวันนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายแล้วพ่อ
ครับ
ทีเนี้ยเพราะว่ามันจะใกล้ออกแล้วเนาะจะมาตามความฝันพ่อตามเลขชอบของพ่อนะฮะ
เลขสูตรเลขชอบเลขสูตร
ครับผมมีฝันไหมพ่อมีฝันไหมครับ
ฝันแต่ฝันมีฝันแบบเดิมๆไม่รู้ว่าพา แม่กายไปทำบุญที่ไหนไม่รู้ว่าซื้ออะไรซื้อแต่อย่างเก่าอย่างเก่า
ครับ
ซื้อแต่อย่างเก่าอย่างเก่า
อืม ตีเป็นตัวไหนแล้วพ่อยังเก่ายังเก่านี่
อย่างเก่าอย่างเก่าแล้ว
ครับ
จะตามไหมล่ะจะบอก
อ่ะมามีตัวไหนบ้างพ่อ
พ่อชอบเลข94เหมือนเดิม4994แต่เลขสูตรมันมีไอ้ เลขสูตรมันมี มันนี่เดี๋ยวจะเขียนให้ดูเลขสูตร
อืม
มันก็มี4มี9เหมือนเดิมแหละ
ครับ
เลขสูตรที่พ่อโสเขียนให้มันมี มันมี7เนาะ
ครับ
แล้วก็มัน มี4มี1มี8แล้วก็มี5มี2เนาะ
ครับ พ่อจับคู่ให้เลยนะครับพ่อ
นี่ มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
แต่มี9อยู่ข้างล่างนี่
ครับผม
มันจะเป็น9 5 4 4 5 9นี้ก็ได้นะพ่อชอบนี่
พ่อจับคู่ให้เลยก็ได้ครับ
แต่ พ่อจับให้นี่ มันจะเป็น8 9 2แล้วก็ ถ้าจะตัดเป็นเนาะ8 5 2แล้วก็7 4 1มีแค่นี้
สองตัวมีไหมครับพ่อ
สองตัว สองตัวเนาะมันจะมี9 2แล้วก็8 2แล้วก็4 2แล้วก็ ไอ้ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ออกแล้ว โอ้แม่ ตัวนี้ก็ออกแล้วตัวนี้ก็ออกแล้วเนาะ
ครับ
เหลือตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
คือ9 4เนี่ย
อืม
มี9 4
ครับ
กับอีกตัวหนึ่งที่พ่อโสชอบนี่ล่างคือ4 1นี่ล่าง
ครับ ล่างคือ41
และก็โสชอบ
อืม เอาพ่อ
นี่ เลขที่พ่อโสชอบนี่มี ปากกาแดง
มีปากกาแดงไหมครับ
มีไหม
ไม่ใช่กระเป๋าค่ะ
ให้พ่อวงกลมให้นะพ่อเนาะ
เป๋าข้างนั้นอ้วน นั่นน่ะอยู่ข้างแม่เตี้ย
อ่ะเดี๋ยว
แต่เลขที่ชอบเนี่ย7กับ6 9กับ6ตัวเดียวกัน
ครับ
คือ6
พ่อ
9 2นี่แหละ
มีสูตรพ่อโส
อ่ะ
ตัวพ่อโสออกกันออกมานี่ คือเลขที่พ่อโสมาคือตัวนี้
อ่ะโอเค วงกลมด้วยครับพ่อ
นี่ ตัวนี้นี่
ครับอ่ะพ่อยกให้ลูกดูหน่อยครับพ่อ
นี่ ที่พ่อโสมา ตัวตรงคือ8 5 2 92แล้วก็852แล้วก็9กับ6ตัวเดียวกันก็กลับหัวเป็น692
692นี่คือมักคักเลยนะพ่อเนาะ
เออ หวย
ล่างคือตัวไหนพ่อล่างเนี่ย
ล่างนี่ครับล่างคือตัวนี้
41
41พระโสชอบ41ล่าง
ครับ อันนี้คือ
แต่จะเล่นบนก็ได้นะ เพราะว่ามันเล่นหวยมันต้องมีบนมีล่างอยู่แล้ว
ครับ อันนี้คือเลขตารางโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะวงกลมคือ692กับ 92ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับงวดที่แล้วงวดก่อนนู้นเนาะไม่ใช่งวดที่แล้วงวดก่อนเขาถูกกับพ่อ12ล้าน
เนี่ยงวดก่อนพ่อให้ตัวนี้ไง
ครับ
พ่อให้ตัวไอ้นี่แหละ
ว่างลงพื้นได้บ่ค่ะเดี๋ยวสิ้ซูมจ้ะ
โอ ใช่ครับนี่ครับ
เท่าใดก็แม่เพิ่นถือ
12 ล้านว่าซั่น
FC น่ะ
น้องโทรมาหาต้อง
บ่แม่น
นี่เพิ่
โทรมาเว้าเพิ่นถูกนำเจ้า
นก็สิแม่นเพิ่นก็สิอาจเพิ่นสิซื้อไอ้อันไอ้เลขสามตัวนี่แหละแต่ว่ามันไปทางตัวหน้ามันไปตรงกันอีกเท่าใดบุเพิ่นเลย
ดวงเขาเนาะพ่อเนาะ
ได้แม่น
โอ
แม่น้
ผมคิดดู
บ่ยังติดตาม
FC นะ
บ่ยังติดตามคือเก่าน่ะค่ะเลข
แม่น แต่ก็บ่แน่เด้เลขแม่กายก็มีนี่75นี่แต่ว่ามันบ่มี3